เมนู ก้อยครับบ่นี้ก้อยครับ ก้อยสารคามครับโอ้ เป็นตาแซ่บครับเนื้องามครับมื้อนี้ เนื้องามครับ พ่อครัวสารคามครับ ก้อยก้อยก้อยมื้อนี้ ก้อยลอยเลือดครับ
ซกเล็กก่อน
ซกเล็กลาบเลือดแซ่บๆครับ
เลือดได้หลาย
ใส่เลือดหลายๆแซ่บๆครับ
ทางเหนือเขาเอิ้นว่าหยังก็ลู่ ใส่เลือดได้หลาย
ใส่เลือดไว้ครับมักเลือดไว้
เออ
มักเลือดครับรอยเลือดครับรอยเลือดมื้อนี้แซ่บๆครับ มักเลือดไว้ครับมักเลือดไว้ เป็นเขากับเลือดโอ้สีสันสุดยอดเลยครับ มาเด้อมากิน ก้อยลอยเลือดนำกันครับแซ่บๆ ใส่หอมลงไปครับ รอยเลือดครับใส่หอมใส่ผักชี เอา
พอ ก็มา อ๋อ กำลังกันหมดเลย
โอ้ผัก ใส่
กินแต่ละผัก
หลายครับ
นี่หยังลุง
ทอดกู เดี๋ยวกูก็เพิ่งทอดก่อน
ลาบครับลาบก้อยครับก้อยเอาใส่ดีมื้อนี้ใส่ดีขวดนะครับขมๆ ดีขวดขมๆแม่งมัน เอารุ่นบักกะย่างเด้าบ่แล้วครับ เบิ่งว่าเด้อใส่กันโอ้ยมันกินได้บ่ล่ะบัดนี้เนาะ <laughs> แซ่บครับครับใส่หลายแซ่บหลายครับดี มีงัวครับ ดีขวดก็แซ่บคือกันโอ้สุดยอดครับ
โอ้ยงาม
โอ้สีสันไหม
สีสดแซ่บ
แซ่บครับ เครื่องปรุงใส่เบิดเลยบ่
บ่
คนใส่คนใส่ดีครับเลือดให้มันเข้ากันให้มันสีมันเข้ากันกัน
คนให้มัน นั่นก่อน
ครับสูตรสารคามนะครับ
โอ้ยหอม
สารคามเชียงยืนครับอันนี้ลาบ
ลงคอเลย
ลาบเป็ดเป็นสูตร
ลาบปี
ลาบปีครับ มื้อนี้สองเมนูใส่กันครับ เครื่องปรุงครับอันนี้ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับนี่ ใส่หน่อยก็แซ่บคือเก่า ใส่พริกครับ เดี๋ยวแต่คนมักเด้อครับมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย แซ่บๆครับมื้อนี้ ซกเล็กลาบเลือดครับ
ส่งซ้ำ ส่งซ้ำตัวใด
16 อะ เออ เอาออก มันกดผิดมันหั่น
ไอ้นางมันเฮ็ดว่าหั่นมันกดผิด มันก็ว่ามันส่ง
ข้าวคั่วครับ หอมๆ ครับ ข้าวคั่ว
เวลาโอนเงินให้ แต่ไอ้ 16 ไอ้นาง
แซ่บครับ คนเหมือนโคเละ โคเละ โคเละ โอ้ ยอดเลยครับ สีสัน ครับ มาแซ่บนำกันครับ พ่อครัวสารคามจากเชียงยืนครับ แซ่บๆ ครับ ทางหน้าตรงจากเชียงยืนครับ ขมๆ แซ่บๆ เออ สีสันเป็นไง
ชิมพี่
แซ่บครับ ครับ
ชิม ชิมเลย
ครับ มากินลาบนำกันนี่ มึงซิมมึงจะครับมึงกันนะ นี่นะ ครับ นี่ครับ
เด้อ
วันนี้ด้วย วันนี้ด้วย
โอ้ ขมสุดยอดเลยครับ มาเด้อ มากินก้อยนำกันครับ แซ่บครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเรื่อยๆ ครับเด้อ เปิดช่องใหม่ครับ ครับ พ่อใหญ่เภา เต่าทองครับ มาครับ มากินลาบนำกัน แซ่บๆ ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับ ขอบคุณครับ